ถ้าอยากสะกดคำว่าแชมป์พอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาในเงื่อนไข ที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกวาดถ้วยรางวัลเข้าสโมสรนั่น คือทุ่มเงินคว้าแฮร์รี่เคน ถ้าอยากสะกดคำว่าแชมป์พอลเมอร์สันกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาในเงื่อนไข ที่จะทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮักผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์กวาดถ้วยรางวัลเข้าสโมสรนั่น คือทุ่มเงินคว้าแฮร์รี่เคนดาวยิงคนสำคัญจากไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมคู่แข่งร่วมลีกเป็นที่เข้าใจกันว่าแฮร์รี่เคนเหลือพันธะในชายคาท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในปี 2024 ซึ่งแม้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ จะมีกระแสข่าวว่านักเตะพร้อมพิจารณาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรต้นสังกัดแต่ยังไม่มีความชัดเจนนั่นทำให้ยังมีโอกาสเปิดกว้างพอสมควรที่นักเตะจะย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นทำให้พอลเมอร์สันออกมาบอกกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าถ้าอยากเป็นแชมป์ให้คว้าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีม ซึ่งตัวเขาระบุว่าเขาแฮร์รี่เคนคือกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลกผมคิดว่าพวกเขาควรทุ่มเงินระดับ 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,035 ล้านบาท ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ดูพวกเขาสิยังยอมจ่ายในที่ใกล้เคียงกันกับดีนแอนโทนีแต่แข้งรายนี้อีก 10 ปียังไง ก็ทำประตูได้ไม่เท่าแฮร์รี่เคน และที่สำคัญแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าที่สามารถยืนระยะได้นาน โดยเฉพาะสไตล์การเล่นที่เน้นใช้ IQ ฟุตบอลมากกว่าความเร็ว ถ้าทีมของเอริกเทนฮากต้องการคว้าแชมป์พวกเขาจำเป็นต้องมีนักเตะแบบนี้